ขอเชิญ เที่ยวงาน วันช้างไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปโดยชุมชนจังหวัดลำปาง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีการบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระนเรศวรมหาราช ณ ขุนคำหลวงพระนเรศวร สันดอยเลย วันที่ สิบสาม มีนาคม เป็นวันเปิด งานวันช้างไทย มีพิธีทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน สิบหก รูป ร่วมกับช้าง ณ สันอ่างเก็บน้ำแม่สันตอนบน อย่าลืม วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญเที่ยวงาน วันช้างไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงครับ ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์ และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะที่เราต่างก็เฝ้ารอคอย และก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เราน่าจะมีอะไรดีๆที่จะมาบอกกล่าว กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ กลุ่มพี่น้องชาวรากหญ้า และว่าว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานเดินไปข้างหน้า ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มรากหญ้า และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ อยากจะนำเสนอเรื่องราวข่าวนะครับซึ่งวันนี้มีข่าวภูมิภาค ทั้งที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ที่จังหวัดมุกดาหารมากล่าวแจ้งแถลงไขกันนะครับ ส่วนในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ทางสถาบันคชบาลแห่งชาตินะในพระอุปถัมภ์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็จะมีการจัดงานวันช้างไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งนะที่มีการจัดทำกันมาทุกปีนะครับ โดยในวันที่ สิบเอ็ด นะจะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะโดยชุมชนจังหวัดลำปางนะครับ วันที่ สิบสอง นี่แหละครับสำคัญนะ ที่เราอยากให้ใครต่อใคร มานะ เนื่องจากว่าจะมีพิธีการบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณขุนคำหลวง พระนเรศวรสันดอยเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่พระองค์ทรง ใช้เป็นสถานที่อาบพระศพของพระองค์นะฮะ ด้วยสมุนไพรและน้ำผึ้งเพื่อที่จะไม่ให้พระศพของพระองค์นั้นเน่า นะฮะ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว นะเนื่องจากว่าการอาบน้ำพระศพนั้นหรือการแช่น้ำสมุนไพรนั้นเนี่ยต้องมีขัดสีชวีวัน เพราะงั้น เหงื่อใครขุมขนของท่านของพระองค์ท่านนั้นตกอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้ดวงจิตของพระองค์ท่านอยู่ณที่นี้นะฮะ เรากำลังจะสร้างมณฑปนะฮะซึ่งองค์หล่อของพระองค์ท่านเราได้หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันที่ สิบสาม นะฮะ ก็จะมีการจัดงานนะฮะ โดย มีการ ทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน สิบหก รูป ร่วมกับช้างณสันอ่างเก็บน้ำแม่สันตอนบน โดยมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะฮะนายชัชวาลฉายบุตรมา เป็นประธานในพิธีนะกล่าวต้อนรับและนำสู่ พิธีนะในการจัดงาน นี่คืออีกงานหนึ่งนะที่เราอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดลำปาง ได้มาร่วมงานกัน เพราะจังหวัดลำปางนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากว่ามีโรงช้างต้นของช้างเผือก ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้อยู่ณสถานที่แห่งนี้ และแน่นอนฮะจังหวัดลำปางเรามีอะไรดีๆหลายอย่าง แต่ที่มันไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าเราขาดการบูรณะขาดความร่วมมือนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราไปดูข่าวภูมิภาคกันนะครับว่ามีเรื่องราวข่าวอะไรบ้างไปติดตามดูกันครับ
ในส่วนของ
ข่าวแรกเราไปกันที่จังหวัดมุกดาหาร
พื้นที่ชายแดนนะครับ ด่านกักกันสัตว์มุกดาหาร
นะครับ จังหวัดมุกดาหารได้มีการกักกันสัตว์เข้มไข้หวัดนกหลังมีการระบาดตามแนวชายแดน
เราก็ มีมาตรการ ในเรื่องของการ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ
นะโดยที่บริเวณด่านพรมแดน
ให้กับยานพาหนะทุกคัน
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง
ที่ กลับมาจากต่างประเทศ
มุกดาหารสวรรณเขตนะตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
กลับมาจากสปปลาว นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ รถบรรทุกสัตว์
นายณรงค์รัตนไตรวงศ์
หรือว่ารถบรรทุกสินค้าปศุสัตว์นะครับ
หัวหน้าด่านกักกันสัตว์มุกดาหารนายอาจ
ทั้งสัตว์มีชีวิตทั้งรถบรรทุกหัวอาหารสัตว์นะครับ
พดด้วงผอ.ส่วนควบคุมทางศุลกากร
ซึ่งอาจจะมีการไปสัมผัสเชื้อ จากแหล่งรวมสัตว์หรือว่าฟาร์มปศุสัตว์ที่ต่างประเทศนะครับ
ด่านศุลกากรมุกดาหารได้บูรณาการร่วมกับ
เราก็จะมีมาตรการ
ด่านตรวจสัตว์ป่ามุกดาหาร
เข้มงวดในเรื่องของการ
ไซเตสนะตชดสองสามสี่
ทำลายเชื้อโดยการเข้าที่ เข้าไปทำลายเชื้อที่ศูนย์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
และทหารพรานที่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์มุกดาหารนำ รถโมบาย ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรถบรรทุกและรถยนต์ส่วนบุคคลและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อยานพาหนะทุกชนิด ที่จะผ่านเข้าออกระหว่างพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองสวรรณเขตแห่งนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีการตั้งจุดตรวจค้นป้องกันการลักลอบนำสัตว์ปีกและซากสัตว์ปีกเข้ามาในประเทศไทย ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวนะครับ นายณรงค์รัตนไตรวงศ์หัวหน้าด่านกักกันสัตว์มุกดาหารได้เปิดเผยว่า ในส่วนของพื้นที่ชายแดนด่านกักกันสัตว์มีมาตรการในเรื่องของการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ให้กับยานพาหนะทุกคันที่กลับมาจากต่างประเทศนะในสปป.ลาว โดยเฉพาะรถบรรทุกสัตว์หรือรถบรรทุกสินค้าปศุสัตว์ ทั้งสัตว์ที่มีชีวิตและรถบรรทุกสัตว์อาหารสัตว์ ซึ่งอาจจะไปสัมผัสเชื้อจากแหล่งรวมสัตว์หรือฟาร์มปศุสัตว์ต่างประเทศ ทางกักกันสัตว์มุกดาหารได้มีมาตรการเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อที่จะทำลายเชื้อนะที่เป็นศูนย์ทำความสะอาดเชื้ออีกครั้งหนึ่ง ที่มีการผ่านเข้าออกนะ ก็จะไปสเปรย์โฟมซ้ำอีกครั้งเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจ ให้กับผู้บริโภคในการทำลายเชื้อโรค นะกับยานพาหนะซึ่งอาจจะมีพาหะที่นำเชื้อโรคเข้ามาระบาดในบ้านเราได้ นะก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนะของทางเจ้าหน้าที่ศุลกากร และเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย ที่ไม่ให้โรคไข้หวัดนกเกิดการระบาดในประเทศไทย หลังจากที่เราล้มลุกคลุกคลานเกี่ยวกับเรื่องของโควิดมาแล้ว นะก็ไม่อยากจะให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของหวัดนกตามมาอีกนะมันจะทำให้ทั้งเศรษฐกิจและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้อง ชาวไทยเราในทุกทุกภูมิภาคเนี่ย ได้รับผลกระทบดังที่ได้เกิดมาแล้วในอดีตนั่นเองครับ เรากลับกันมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะ แม่สายประกอบพิธีบวงสรวงพระเจ้าพรหมมหาราชครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สาย โดยนายณรงค์พลคิดอ่านนายอำเภอแม่สายได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระเจ้าพรหมมหาราช ปฐมกษัตริย์องค์แรกแห่งสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชลาน หน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายพร้อมด้วยนางยุพินคิดอ่าน นายกกาชาด อำเภอแม่สาย พันตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดชผกกสภ.แม่สายนายชัยยนต์ ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายหัวหน้าหน่วยงานราชการภาครัฐเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแม่สาย วัฒนธรรมอำเภอแม่สายพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สาย กลุ่มชาติพันธุ์แม่สายเข้าร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าพรหมมหาราช และยังได้มีการแสดงฟ้อนรำถวายจำนวนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง คนในพิธีบวงสรวงพระเจ้า พรหมมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น อันหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ได้ก่อบ้านสร้างเมือง ไม่ให้ตกเป็นทาสของขอมและได้รับเอกราชของชาวสยามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือความ จงรักภักดี ที่ทางท่านนายอำเภอแม่สายนะครับท่านณรงค์คิดอ่าน ได้นำประสบนิกรในพระองค์ แล้วก็นำพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่าน แน่นอนนะประเทศไทยต้อง มีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นั่นคือสิ่งที่เราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนยงอย่าเชื่อใครมาปลุกปั่นให้บ้านเมืองเกิดความวิบัติเสียหายนะครับ ยังอยู่กันที่อำเภอแม่สายนะครับ ทหารตำรวจด่านตรวจถ้ำปลาแม่สายสกัดต่างด้าวชาวจีนสองคนนะครับ พันตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดชผกแม่สายพันโทกิตติชัยกองกิจผบ บกผาธมินชกทัพเจ้าตาก ได้สั่งการให้ร้อยโททวีวัฒน์ถิ่นหลวงผบกองร้อยหมวดเคลื่อนที่เร็วที่สองกองกำลังผาเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดด่านตรวจสกัดกั้น บ้านถ้ำปลาสภ.แม่สายเจ้าหน้าที่ทหารชุดกองร้อย หมวดเคลื่อนที่เร็วสองกกลผาเมือง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดประจำด่านตรวจถ้ำปลาหมู่สามตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาต่อมาในเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่ประจำด่านได้ขอ อนุญาต ตรวจค้นรถยี่ห้อมิตซูบิชิ มิตซูบิชิสีดำ ทะเบียนกอสามหนึ่งสี่หกเชียงราย รถรับจ้างไม่ประจำทางพบต่างด้าวชาวจีนสองคนไม่มีเอกสารที่รับการอนุญาตเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย จึงได้ควบคุมตัวต่างด้าวชาวจีนทั้งสองคนเอาไว้ พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาและ การกระทำความผิด ตามพรบตรวจคนเข้าเมืองพศสองห้าสองสอง เป็นบุคคลต่างด้าวและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ทราบชื่อต่อมาภายหลังนะคือนายต้าเห่า อายุสามสิบเอ็ดปีสัญชาติจีนสองนาย เท่ายูหงนะอายุสี่สิบปีสัญชาติจีน จากการสอบปากคำของผู้ต้องหาให้การว่าได้แอบลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา โดยได้เสียค่าใช้จ่ายให้กลุ่มขบวนการแอบแอบลักลอบนำต่างด้าวคนละ หนึ่งหมื่น บาท เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวผู้ต้องหาต่างด้าวชาวจีนทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมขยายผลหากกลุ่มเครือข่าย ที่ผู้ต้องหาให้การมารับโทษกันต่อไป ในกรณีนี้ต้องเน้นเน้นย้ำนะคนขับรถรับจ้าง ไม่ประจำทางให้ตรวจสอบเอกสารประจำตัวให้ละเอียดก่อนจะรับผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าที่อำเภอแม่สายเนี่ยนะนอกจากจะมี กลุ่มขบวนการค้ามนุษย์นะโดยเอาคนจีนเข้ามา แล้วก็มาสวมบัตรหลายๆบัตรนะไม่ว่าจะเป็นบัตรพื้นที่สูงบัตรศูนย์แปดเก้าบัตรหัวหกหัวเจ็ด แม้แต่บัตรประชาชนแล้วเนี่ย ยังมีนอมินีในการที่ไปเป็นตัวแทนซื้อที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นจึง ต้องทำการกวาดล้างนะเรื่องนี้เราเคยรายงานไปยังรัฐบาลแล้วแต่รัฐบาลก็เพิกเฉยนะไม่สนใจที่จะดำเนินการ ติดตามแต่อย่างใด ทั้งๆที่เป็นอันตรายนะต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งนะ และอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั้นมีหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน ทั้งเรื่องของความมั่นคงและก็หน่วยข่าวกรองด้วยแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าปล่อยให้คนเหล่านี้เข้ามาได้อย่างไรนะฮะ อย่างไรก็ตามนะทางทีมงานของผมเต่านินจา จะติดตามเรื่องนี้ นะจนถึงที่สุดเช่นกันครับ เรากลับไปที่จังหวัดมุกดาหารอีกรอบนะครับ แก๊งเงินกู้นอกระบบโปรยนามบัตรหาเหยื่อเกลื่อนเมืองนะฮะ หนึ่งนี้จากการเปิดเผยของนายอดุลสิริมันหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองมุกดาหารได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารว่า ได้มีแก๊งเงินกู้นอกระบบโปรยนามบัตรหาเหยื่อเกลื่อนเมือง ทำให้บ้านเมืองสกปรกนะฮะเชิญชวนให้ใช้บริการกู้เงินดอกเบี้ยสูงเกินกำหนดสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ทั้งตามแหล่งชุมชนและโยนเข้าบ้านผู้คนอย่างหน้าตาเฉยทำให้บางครอบครัวทะเลาะกันนะครอบครัวแตกแยก ต่อมานายอดุลสิริมันนะได้โทรหาเจ้าของที่ปรากฏในใบปลิวหรือนามบัตรได้เปิดเผยว่าในกรณีมีใบปลิวพี่น้องชาวประชาชนได้แจ้งเข้ามา มีตลอดในเทศบาลเมืองมุกดาหาร ในใบปลิวนะในการโฆษณาจากเงินกู้ต่างๆ โดยโปรยบนท้องถนนเป็น เรื่องสร้างความรำคาญและสร้างความสกปรกให้กับที่พัก อาศัยหรือสถานที่สาธารณะนะครับ และอีกส่วนหนึ่งพนักงานเก็บกวาดทำความสะอาดก็บ่นทำความสะอาดยากโปรยไปทั่วตามซอกซอยต่างๆนะครับ เป็นปัญหาทางเทศบาลจึงไม่ได้นิ่งนอนใจ ทางฝ่ายป้องกันได้รายงานให้ผู้บริหารเทศบาลมุกดาหารเพื่อให้ทราบ ถึงปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว นะครับ เรื่องนี้ทางพ่อค้าแม่ค้าได้บอกว่ามาโปรยกลางคืนช่วงไม่มีคนอยู่มาโปรยแล้วหนีไปไม่ได้บอกกล่าวและไม่ขออนุญาตนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อได้มีการติดตามสอบถามและได้โทรไปที่เบอร์ที่มาของใบปลิว มีแผ่นสีเขียวสีชมพูสีน้ำเงินสีแดง มีข้อความบนใบปลิวว่าเงินทันใจนะ อ่าแล้วก็มีเบอร์โทร ได้โทรติดต่อไปมีการรับสายสอบถามว่าเป็นบริษัทมีกิจการให้เงินกู้โดยสำนักงานอยู่ที่บ้านคำป่าหลาย ตำบลคำป่าหลายนอกเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร และได้แจ้งให้เจ้าของรับทราบว่ากรณีมาโปรยใบปลิวได้จ้างคน มาโปรยและสอบถามว่าได้รับอนุญาตหรือไม่อย่างไร แจ้งว่าไม่ได้รับอนุญาตและได้บอกว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายทางผู้ประกอบการก็บอกว่ารับทราบ นะฉะนั้นเป็นการเจตนาที่กระทำความผิดนะ เมื่อได้รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้โทรหาก็มีการตัดสายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนแหละครับว่า ในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะอย่าไปหลงเชื่อ เห็นไหมฮะมีข่าวมีข่าวอยู่เป็นประจำเลย นะเกี่ยวกับเงินนอกระบบ มีการซ้อมกันบ้างมีการเอากาวไปหยอดใส่กุญแจบ้างมีการ ทำร้ายร่างกายยึดเข้าของอะไรต่อมีอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ฝากไปเพียงเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะฝากไปถึงรัฐบาลด้วยว่า จะต้องดูแลเหตุที่เกิดขบวนการเหล่านี้มากมายนะก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า รัฐบาลเองส่วนราชการเอง
หนึ่งจำได้แล้วครับก่อน
นะ ไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแก้ไขปัญหา
ของเราเป็นบริษัท
นะในเรื่องของอ่า
ที่ว่าปล่อยเงินกู้
การทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ใช่เมื่อก่อนที่ผมโทรหาแล้วก็ผมเอ่อแจ้งเตือน
อย่างเต็มที่ ในที่สุดก็กลุ่มมิจฉาชีพก็ได้เปิดโอกาสตรงเนี้ยนะเป็นการฉกฉวย
กรณีที่มาโปรยใบปลิวต่างๆในเขตเทศบาลเมือง
นะกู้ให้กู้เงิน
ตามถนน
แล้วก็ทำร้ายประชาชน
ซอยตามตลาดต่างๆ
ดังนั้นรัฐบาลจะต้องเข้มข้นมากกว่านี้
เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาล
อย่ามัวแต่ไป
ลืมหรือยัง
สรรหาคนลงสมัครนะคนนั้นคนนี้คนนู้นอย่างเดียว
ใช่ใช่มามาพบหน่อยเพราะว่า
นะปลายเทอมรัฐบาลมันต้องเร่งดำเนินการให้มากกว่านี้ ต้นเทอมกลางเทอม ก็ทำมาพอสมควร
อ่าตอนนี้อยู่ขอนแก่น
นะแต่ก็ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่แหละครับสิ่งที่ประชาชนเขาเบื่อหน่าย
วันไหนนะเข้ามา
เราไปปิดข่าวกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ผู้แทนจากประเทศญี่ปุ่นลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารตามโครงการความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยร่วมกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะนายวรยานบุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายนายกอบตอบจ มุกดาหาร สภาเกษตรกรแห่งชาติพร้อมคณะและส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมประชุมกับนายเนสึคิโยมิ และคณะผู้แทนจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นความร่วมมือตามโครงการร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ร่วมกับประเทศญี่ปุ่นเพื่อขับเคลื่อนตามแนวคิดการสร้างระบบเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า จังหวัดมุกดาหารได้รับการตอบรับความร่วมมือโครงการดังกล่าว เพื่อเป็นโอกาสในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่และเป็นต้นแบบในภูมิภาคต่อไปนะครับ ส่วนทางด้านนายเนสึ คิโยมิ หัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายญี่ปุ่นกล่าวว่าการดำเนินการโครงการดังกล่าวเพื่อขับเคลื่อนตามแนว ความคิด การสร้างระบบเศรษฐกิจสีเขียวภายใต้แนวคิดนะ บี โอ ไอ Land นะโดยมีเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้กับเกษตรกรในระดับเศรษฐกิจรากหญ้าเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ในการดำเนินโครงการด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะถ้าเรา ได้มีความร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะฮะ ทางผู้แทนก็ยังได้มีการลงพื้นที่ นะเป็นการ หาข้อมูลประกอบการพิจารณาได้แก่โครงการแล้งนี้ต้องมีน้ำต้นแบบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากแม่น้ำโขง ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งขามอำเภอว้านใหญ่ แปลงใหญ่อ้อยตำบลคำป่าหลายพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ การพัฒนาแหล่งน้ำบ้านพลงามตำบลพลงามอำเภอกกไฮ อำเภอคำชะอีและสถานการณ์เกษตรหนองสูงและพื้นที่พัฒนาสถาบันการศึกษาอาคารศูนย์รวมใจบริเวณภูผาเจียงนะ ก็ นับว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีฮะ ถ้ามาแล้วไม่มีอะไรแอบแฝงทางด้านการเมืองนะ แต่ว่าถ้ามาแล้วร่วมแรงร่วมใจกันนะใครจะรบกับใครใครจะทำอะไรใครเนี่ยอย่าบีบกันอย่าเค้นกัน นะเสร็จแล้วเราก็มาร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา นะให้ประชาชนทั้งสองประเทศ สามารถส่งสินค้าไปขายกันได้การพัฒนาอะไรก็ตามนะถ้าไม่มีตลาด มันก็ไร้ค่านะ เห็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำ เราเองไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่เราบอกตรงกันนะครับเนื่องจากว่า เห็นส่งเสริมส่งเสริมอ่ะ ส่งเสริมแล้วก็เจ๊งทุกทีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตลาดนั่นเองครับ ครับข่าวทั้งหมดนั้น จากจังหวัดมุกดาหารรายงานโดยคุณไกรสมุทรนามโพไซหัวหน้าศูนย์ข่าวจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ ส่วนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็บก.เจี๊ยบนะแม่สายนิวออนไลน์เป็นผู้รายงานนะครับ และทั้งหมดนี้นะคือเรื่องราวข่าวของเราในวันนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก็คือว่า หากพี่น้องชาวไทยร่วมแรงร่วมใจกันนะช่วยเหลือกันดูแลกันรักสามัคคีกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ เราอย่าไปหลงเชื่อเราอย่าไปเห็นแก่เงินแก่ทองในการเลือกตั้ง นะครับเราตัดสินใจด้วยตัวเราเอง เราอย่าไปเชื่อหรือไป หลงกลผู้นำหรือหัวคะแนน แล้วก็เอาเงินมาแจกเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกตั้ง นะเลือกตั้งเสร็จก็ทิ้งพวกเราอย่างที่ผ่านๆมา ดังนั้นรัฐบาลจะเป็นใครเราไม่ได้ว่านะจะเป็นใครมาเป็นนายกจะเป็นใครมาเป็นรัฐบาลนั้นเนี่ย นะขออย่างเดียวว่าให้ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างจริงจังเพราะที่ผ่านมานี่ก็เกือบทุกพื้นที่แหละครับมีสส ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านฝ่ายค้านจะเยอะมากนะครับแต่ก็ปรากฏว่าไม่ขยับทำอะไรเลยให้กับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้แหละต้องคิดให้ดีนะก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง มันต้องมีเหตุมีผล แล้วต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ย สามารถช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้หรือไม่ ถ้าช่วยเหลือไม่ได้ก็เลือกเข้ามาเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อให้เขาเป็นใหญ่แล้วก็มากลางใส่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนเราเลือกผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย สิ่งที่ใกล้ตัวเลย พอเลือกเสร็จนะกลับมากดหัวข่มเหงผู้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างนี้อย่าทำต้องได้กำนันผู้ใหญ่บ้าน อย่างที่ตำบลบุญนาคพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับอันนี้เขายืนเคียงข้างประชาชน ทั้งเก้าหมู่บ้านเนี่ยนะ เขาเห็นประชาชนมีค่าดังนั้นเขากล้าลุกขึ้นมาต่อสู้ กับ หน่วยงานของรัฐหลายๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นจังหวัดก็ตาม นี่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวอย่างที่ดีที่แท้จริง เราอยากได้อย่างนี้ทั่วประเทศ อย่าไปกดขี่ข่มเหงเรากันเองนะ สาเหตุที่เขาทำอย่างนี้ได้ ก็เพราะว่ากฎหมายจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งที่ได้เคยออกไว้ นั่นก็คือให้โอกาสการเข้ามาเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่จนอายุครบหกสิบ มันต้องสี่ปีเลือกนะมันถึงจะได้คนดีมีคุณภาพก็ฝากกับรัฐบาลไว้นะณเวลานี้รัฐบาลหาเสียงโดยการจะขึ้นเงินเดือนให้กับอบต.เราเห็นดีด้วยไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.ก็ตามแต่ ท่านต้องตรวจสอบดีๆนะฮะว่าหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานนะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเกี่ยวกับการทุจริตการฉ้อโกงการยักยอกเงินอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับอย่าสร้างโจรให้ติดปีกมากไปกว่านี้เลยครับ นะผมอยากเรียนไปยังพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าจะเป็นนายกคนต่อไปอีกรอบหนึ่งนะถ้าทำได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าทำไม่ได้ท่านอย่าฝืนครับเรา ไม่เห็นด้วย ในทุกๆกรณีถ้าท่านทอดทิ้งประชาชนครับสำหรับวันนี้กระผมเต่านินจาลาไปก่อนสวัสดีครับ